ดูครับพามากินหญ้าเนาะ หญ้าอยู่ แต่ว่า คุณนายไม่รู้ไปหายไปไหนนานแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเรียกดูจะมาหรือเปล่าเนาะเนาะแพ้ แพ้เอ้ยแพ้ ได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้จ้ากอยู่ไหน แต่คิดว่าเดินไปทางโน้นแหละครับ แพ้ สามแพ้แล้ว มานี่เร็วมานี่ เงียบกิ๊บ สงสัยไม่ได้ยินสงสัยเดินไปไกลมากเลยนะ หรือว่าไม่สนใจ เนี่ยผมก็นอนรออยู่นี่แหละ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะไปไกลหรอกมั้ง คิดว่าเนาะ <laughs> แต่ทุกทีถ้าเรียกนี่มาปั๊บเลยนะ เรียกไม่นานหรอกครับ ถ้ามันได้ยินนะนี่ผมคิดว่าไม่ได้ยินแต่เดินไปไกล ผมก็ให้อิสระมัน ให้มันพาลูกพาน้องกินแถวนี้แหละครับแพ้ แพ้มานี่แพ้ สงสัยไม่ได้ยินจริงๆเนี่ย ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว แต่ไม่มา มาก็ไม่มีอะไรกินเลยไม่มาเลยเดี๋ยวนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว พี่ไหมมาก่อนเลย นู่นมาแล้ว <laughs> มันก็คงว่าแหละเนาะเรียกมาแล้วไม่มีอะไรให้กินจะเรียกมาทำไม เอาก็เห็นหายไปนานคิดถึงเนาะ พาลูกไปถึงไหนเนี่ย ฮะ นานมากเลยเนี่ยอย่าไปกินไกลหรือกินแถวนี้เนี่ย หญ้าเต็มเลยเนี่ย โอเคเด้อ